สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ดูเรื่องธารธารารักนิรันดร์เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับคอนเทนต์ใน episode นี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงการเสียชีวิตของพระสนมเว่ยนะคะ แต่ว่าเป็นในเวอร์ชั่นของละครธารธารารักนิรันดร์นะคะ คือต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่าปกติแล้วเนี่ยในละครก็จะมีการดัดแปลงรายละเอียดไปจากนวนิยายต้นฉบับนะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะ ทางด้านของเว่ยเจ้านะคะ ก็คือพี่สาวของเขานั้นคือฆ่าตัวตายไปเองเลยนะคะ เพราะว่าพี่สาวนั้นไม่ต้องการที่จะกลายมาเป็นจุดอ่อนของพระเอกของพวกเราไม่ต้องการที่จะแบบให้พระเอกมาคิดถึงเป็นห่วงหรือว่าอะไรก็ตามค่ะ สิ่งเดียวที่นางต้องการคือบอกน้องชายว่าขอให้แก้แค้นให้นางนะคะ ซึ่งแค้นนั้นก็หมายความว่าเป็นแค้นที่แบบพวกเขาต้องมาเป็นทาสนั่นเองเอาง่ายๆเอ่อตัวของประชาชนเย่ลั่วทั้งหมดซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์นั้นนะคะ ตกอยู่ในสภาวะที่เป็นทาสของทั้งแคว้นต้าเว่ยแล้วก็แคว้นต้าหมิงหรือว่าแคว้นที่ใช้ชื่อว่าต้าเหลียงในละครนะคะตอนแรกที่อยู่ด้วยกันหนีมาด้วยกันเนี่ยคืออยู่เป็นคู่ใช่ไหมคะ พี่น้องก็ยังโอเค แต่ว่าหลังจากที่แบบถูก เอ่อ กลุ่มทหารมานะคะ แล้วก็จะจับแยกเนี่ยตัวของพี่นะคะ ก็พาน้องไปหลบแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้คือแบบก็สั่งเสียกับน้องเนาะว่าให้ให้ดำเนินชีวิตต่อไปให้ดีอะไรประมาณนี้แล้วนางก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเลยนะคะ เพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าอย่างที่หวานเน้นอีกทีว่าไม่ต้องการจะกลายมาเป็นอะไรที่เป็นภาระหนักใจให้กับน้องชายว่ายังมีพี่สาวคนนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทำไปเลยชีวิตนี้มีแบบว่าตัดสินใจอะไรไปได้เลย ไม่ต้องมีห่วง ไม่ต้องมีอะไรสายเลือดเดียวกันไม่เหลือแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในละครนั้นนะคะ ก็เข้าใจได้ว่ามีการมาเปลี่ยนบทให้เข้ามาเป็นถึงสนมคนโปรดขององค์จักรพรรดิค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าองค์จักรพรรดิในนิยายต้นฉบับเนี่ยท่านทรงโปรดปรานเว่ยเจ้าอยู่แล้ว คือท่านชอบเด็กเอาง่ายๆ แล้วตอนที่เว่ยเจ้าเข้ามาเป็นทาสตอนเด็ก ก็คือเว่ยเจ้าเองก็มีจุดประสงค์ที่จะต้องเข้ามาให้ถึงเข้ามาให้ถึงไอ้ตัวของวังหลวงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแผนมันก็เข้ามาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็นั่นแหละมาปฏิบัตินะคะ ให้กับทางด้านองค์จักรพรรดิ เพราะฉะนั้นองค์จักรพรรดิเชื่อใจเว่ยเจ้า เพราะจุดที่เขาน่ะหลงรักรักมากๆ รักเว่ยเจ้ามากๆนั่นเองนะคะแต่ในละครน่ะมันจะทำมาแบบนั้นไม่ได้แหมจะให้ระดับพระเอกอย่างคุณเหรินเจียหลุนต้องมามีภาพลักษณ์ของของชายปฏิบัติชายอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้นะคะ เขาก็เลยรวบตึงมาค่ะ คือในนิยายมันจะมีสนมอยู่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เสียชีวิตลงด้วยแผนการอันร้ายกาจของหลงอี้ตี้นะคะ หลงอี้ตี้ก็คือท่านแม่ของเพ่ยเหยียนนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นการเหมือนกับเอามาขยำขยำมิกมิกนะคะ แล้วก็รวบตึงเอามาเป็นเรื่องราวของ ของพี่สาวพระเอกไปในเวอร์ชันละครนั่นเองนะคะก็ณจุดนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่านะเพื่อนๆก็ถือว่าเออมันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในวงการของดัดแปลงนะคะบทจากนิยายต้นฉบับมาเนาะเอาละค่ะนี้เรามาดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะกับนางสนมคนนั้นในนิยายต้นฉบับนะคะก็คือในราชสำนักโบราณเนี่ยค่ะเกมของเรื่องของบัลลังก์นะคะการเมืองมันก็มาพร้อมกับการนองเลือดแล้วก็เรื่องราวของกลยุทธ์แล้วก็การวางอุบายทั้งหลายนะคะโดยเผินๆแล้วนะคะการตายของนางสนมคนนี้เอาเรียกว่านางสนมเว่ยแล้วกันดูเหมือนว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้านะคะแต่ความจริงแล้วมันมีเบื้องหลังที่น่าสะพรึงกลัวอยู่นะคะคือตัวของแม่นะคะแม่ของพระรองหนึ่งเนี่ยค่ะหลงอีตี้เนี่ยนะคะเป็นตัวละครที่หวานเน้นเลยว่าตอนสาวๆนางเฟี้ยวมากเลยนะคะแล้วคนที่นางรักก็คือเอ่อองค์รัชทายาทองค์ชายตอนนั้นน่ะเชียเชอร์นะคะก็คือคนที่ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิในปัจจุบันนะคะแต่ทีเนี้ยเออนางแบบโอ๊ยตายแล้วค่ะก็คือไม่ยอมแต่งกับนางเออไม่ยอมแต่งกับนางนะคะให้ตำแหน่งแบบฮองเฮาชายาเอกอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนางก็แบบโอ้โหเชิดเชิดขนาดนี้นางก็ไม่ยอมเป็นรองใครนะคะแล้วแถมยังโดนผลักดันอีกนะคะเออองค์รัชทายาทในตอนนั้นเนี่ยก็แบบว่าเออเจ้าอะไปแต่งงานกับกับไอ้ไอ้เผยจื่อจิ้งนะซึ่งเป็นแบบเขาก็เป็นเพื่อนๆรักกันในกลุ่มเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็สร้างความแค้นให้กับให้กับหลงอีตี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหลงอีตี้เองเนี่ยนางก็เป็นแบบคนที่มีอิทธิพลอยู่นั่นเองแล้วก็เรียกได้ว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับสนมนางเนี่ยพระสนมเว่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นชะตากรรมที่ที่อยู่ในแผนการแล้วก็เรียกได้ว่าถึงวาระจริงๆนั่นเองค่ะนี่เรามาดูกันเหตุผลที่หลงอีตี้นั้นจะต้องฆ่านางสนมคนนี้ในนิยายต้นฉบับนะคะก็คือเอ่อในช่วงที่แบบตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะคะทางด้านขององค์รัชทายาทนั้นท่านก็ยังคงมีผู้หญิงอยู่นะก็คือ ก็คือยังโปรดผู้หญิงอยู่นะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวพอขึ้นครองราชย์แล้วทีเนี้ยโอ้โหค่ะสามแบบเบื่อเบื่อเบื่อผู้หญิงซึ่งมีความแข่งแย่งชิงดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กลัวว่าถ้าไปโปรดใครมากเนี่ยไอ้ตำแหน่งที่ขุนนางที่ใหญ่โตนะคะจากตระกูลที่อยู่ backup ของผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยจะมาเป็น ภัยภัยคุกคามต่อบัลลังก์ความมั่นคงของเขาเขาก็เลยพยายามเอาตัวออกห่างจากผู้หญิงซึ่งนั่นก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้เขานั้นก็หันเหมาทางผู้ชายนะคะแล้วก็ยิ่งได้มาเจอเว่ยเจ้าซึ่งก็ไม่มีเป็นเด็กกำพร้าเอาง่ายๆไม่มี background ข้างหลังเลยไม่มีตระกูลใดเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบชอบเว่ยเจ้ามากๆนะคะเอานี้กลับมาที่ตรงนี้ค่ะทีเนี้ยในตอนที่เขายังคงแบบเออ featuring อยู่กับผู้หญิงนะคะมันก็มีนางสนมที่ได้รับความโปรดปรานจากเขามากที่สุดเนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหนะคะใช้บริการอยู่คนเดียวเพื่อนๆฮ่องเต้นะคะไปหาอยู่ทุกคืนทุกคืนก็เลยทำให้นางท้องขึ้นมาค่ะทีนี้พอท้องปุ๊บนะคะเอาละโอ้โหนะคะนางสนมท่านนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะเบื้องหลังมันก็ต้องมีเรื่องราวของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอถ้ามีลูกขึ้นมาปุ๊บนะคะ อ้าว ถ้าเกิดเป็นลูกชายขึ้นมาเนาะ ก็มีความเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ขึ้นครองราชย์นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแบบคนอื่นๆ ซึ่งเป็น เอ่อสนมคนอื่นๆหรอกที่แบบไม่ชอบที่จะให้แบบลูกของสนมเว่ยคนนี้เกิดขึ้นมาได้นะคะ แม้แต่องค์จักรพรรดิเองนะคะ ทัศนคติของเขาเนี่ยที่มีต่อเด็กในท้องของพระสนมเว่ยเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ดีเช่นเดียวกันค่ะ คือเขาอาจจะชอบสนมเว่ยรักสนมเว่ยก็จริง แต่เขาไม่ได้ต้องการที่จะมีลูกอะไรขึ้นมาเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มันก็มาประจวบเหมาะนะคะกับความทะเยอทะยานของหลงอี้ตี้นั่นเองค่ะ นางเป็นผู้ที่ไล่ล่าอำนาจมีความทะเยอทะยานโคตรๆเลยนะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะมีความซับซ้อนมากๆนะคะ จริงๆแล้วนางไม่ได้ชอบตระกูลเผยอีกต่างหากนะคะ แต่นางรักแบบเขาเรียกว่านางรักตัวเองเป็นที่หนึ่งรักลูกเป็นที่สองแล้วนอกนั้นไม่มีอะไรที่นางรักเลย <laughs> นี่คือความเป็นหลงอี้ตี้นั่นเองนะคะ นางมีความทะเยอทะยานชัดเจนมากๆเลยค่ะแล้วก็แรงจูงใจนะคะ นางมีความแค้นอยู่กับหลายๆคนเช่นเดียวกัน แต่ว่าคนที่นางมีความแค้นด้วยก็เป็นคนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกย่างก้าวของนางค่ะ ที่นางทำทั้งหลายมันก็จะต้องมีความแม่นยำแล้วก็ต้องปลอดภัยนะคะ นางนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่านางเป็นผู้หญิงไง นางก็รู้แล้วล่ะ ว่านางคงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะ ตำแหน่งสูงสุดคงไปไม่ถึง ดังนั้นนางก็เลยวางแผนเตรียมไว้ให้กับเผยเหยียนลูกชายของนางค่ะทีนี้นะคะ สิ่งที่นางคิดว่านางจะต้องทำเพื่อที่จะให้เผยเหยียนนั้นขึ้นสู่อำนาจหนึ่งก็คือการพูดให้ องค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องคิดแล้วว่าเอ้ยเผยเหยียนเป็นลูกของเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็บอกแล้วตอนสาวๆนางเฟี้ยวนั่นเองนางก็มีอะไรอะไรมาแล้วแหละเออแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะเพื่อนๆก็ไปหาฟังนะคะ หวานเล่าไปแล้วว่าเป็นลูกใคร <laughs> โคตรจะซับซ้อนเลยเพื่อนๆอะทีนี้หลังจากนั้นนะคะทางด้านของฮ่องเต้เองนะคะ ก็เลยเหมือนกับเออมีความลังเลก็แบบเอ้ยลูกชายข้าเปล่าวะหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงเราไม่ใช่นะคะ ทีเนี้ยตัวของหลงอีตี้เองต้องการที่จะนะคะกำจัดการควบคุมขององค์จักรพรรดิด้วยเพราะว่าแหมเพ่งเล็งมาที่ตระกูลเผยเหลือเกินค่ะ ตัวของนางนั้นนะคะต้องการจะกลายเป็นผู้ควบคุมอำนาจที่แท้จริงค่ะนี่คือความเป็นหลงอีตี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะนางสนมเว่ยผู้นี้นะคะเป็นเบี้ยในเกมอำนาจของหลงอีตี้นางเป็นผู้ที่ส่งนะคะ สนมคนที่สวยงามคนนี้เข้ามาให้กับเอ่อองค์จักรพรรดิด้วยมือของนางเองเลยนะคะ ทีเนี้ยก็บอกเลยว่าโอ้โหค่ะ ทางด้านของจักรพรรดิขี้ระแวงนี้ก็ระแวงไว้ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ ก็จริงๆด้วยนะคะ แต่ทีนี้เหตุใดทำไมหลงอี้ตี้จะต้องฆ่าล่ะ แล้วก็เออณจุดนี้มันก็คือว่าตอนแรกยังควบคุมได้อยู่ไง ก็คือข่าวสารอะไรต่างๆนานาเนาะ ก็ได้รับข่าวสารจากพระสนมคนนี้ในนี่ในหวานกำลังเล่าในนิยายนะคะ คือส่งเรื่องราวที่เป็นความลับในวังหลวงวังหลังอะไรทุกอย่างเนี่ยไปให้กับหลงอี้ตี้ได้รู้ในขณะที่หลงอี้ตี้เองในตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแต่งแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะคะ ทีนี้นี้ความลับค่ะ ความลับที่มันซ่อนอยู่เนาะ ก็อย่างที่บอกว่าทางด้านของตัวของนางนะคะ ก็มีความโปรดปรานก็จริงให้กับพระสนมเว่ยเนี่ย แล้วก็พระสนมเว่ยเป็นหมากของหลงอีตี้ก็จริง แต่ทีนี้หลังจากที่นี่นางมีลูกนะคะ ทางด้านของหลงอีตี้เองก็กังวลค่ะ ว่าหมากตัวนี้ของนางก็คงจะแบบเอ้ยแต่แล้วมีลูกแล้วอะไรประมาณนี้ ขนาดยังไม่ได้รอที่จะคลอดเลยนะคะ ประมาณว่าถ้ามีลูกแล้วถ้าเป็นลูกชายขึ้นมาเนี่ย ต่อไปเนี้ยไอ้หมากตัวเนี้ยนางก็ควบคุมไม่ได้แล้ว เพราะว่าทางด้านของพระสนมเว่ยก็คงไม่ไม่ต้องการจะเป็นหมากให้กับหลงอีตี้อีกแล้วนะคะแล้วก็มีความกังวลค่ะว่าพระสนมเว่ยคนนี้คนที่นางส่งเข้าไปเป็นหมากนั้นจะเป็นคนที่เปิดเผยความลับนะคะ เรื่องราวของหลงอีตี้ที่ส่งนางเข้าไปแล้วก็แบบมีการให้ลอบเอาข่าวอะไรแบบนี้ออกไปเนี่ยก็จะทำให้นางมีความผิดได้ เพราะว่าปกติแล้วจักรพรรดิเองก็เพ่งเล็งอยู่อย่างที่บอกแล้วแถมถ้าเอาทำไมถึงต้องบอกก็ถ้าบอกแล้วได้รับความดีความชอบไงนี่คือสิ่งที่หลงอีตี้คิดนั่นเองค่ะ <laughs> ทีนี้นะคะก็เกิดความไม่ไว้วางใจขึ้นมานะคะ ส่วนทางด้านของจักรพรรดิเองก็มีความแบบเอ้ยตายแล้วก็เออจะให้มีลูกคลอดออกมาไหม เพราะว่าตัวของเขาเองก็มีเหมือนกับแต่งตั้งองค์รัชทายาทอะไรเอาไว้ด้วยแล้วอะนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยปกติแล้วตอนที่จะขึ้นครองราชย์เขาก็ฆ่าพี่ฆ่าน้องเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกับอีกแค่ลูกที่ยังเป็นวุ้นอยู่ในท้องของพระสนมเว่ยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตายของสนมเว่ยนั้นก็เป็นอะไรที่ที่แบบมันก็ถูกใจอะถูกใจของทั้งหลงอีตี้เองแล้วก็ทางด้านขององค์จักรพรรดิเองนะคะ เพราะว่าก็ไม่ไม่ได้แบบเห็นถึงความมีชีวิตแล้วมีความสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะ ตายไปก็จะทำให้โล่งกว่านั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าพระสนมเว่ยคนนี้ในนวนิยายต้นฉบับนั้นเป็นเหยื่อของผลประโยชน์โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็คนที่เอ่อถูกส่งมาเพื่อจะฆ่านะคะ ก็เป็นเหมือนกับแม่หมออ่ะแม่นางเอ่อแม่อะไรนะแม่หมอคนที่เป็นเขาเรียกว่าหมอหมอตำแยป่ะหมอทำคลอดเออก็เป็นคนที่หลงอีตี้เข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดภาวะของการคลอดยากคลอดไม่ออกไม่มีแรงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โดนวางยามาเรียบร้อยแล้วจะมีแรงในการเบ่งได้อย่างไรนะคะ ก็คือต้องการจะกำจัดไอ้หมากตัวนี้ออกไปแล้วนั่นเองค่ะทีนี้มาขยายความนะคะ ความกังวลขององค์จักรพรรดิเพิ่มหน่อยค่ะ ก็คือว่านะคะ ตัวเขานั้นมีองค์ชายอยู่แล้วเออที่เกิดมาแล้วก็ตั้งไว้เป็นรัชทายาทนะองค์หนึ่งแล้ว ทีนี้หากลูกของนางสนมเว่ยเกิดมานะคะ ก็จะกลายมาเป็นผู้มีอิทธิพลอีกหนึ่งคน เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าเขานั้นแบบโปรดปรานสนมเว่ยคนนี้แล้วมันก็จะเกิดการต่อสู้แย่งชิงอำนาจขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้คือมันไปซ้ำกับประวัติศาสตร์ของเขารุ่นเขานั่นเองค่ะ คือเขาก็คอยแบบเออสู้กับพี่น้องแล้วก็ฆ่าพี่น้องไปนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาก็เกิดความเบื่อขึ้นมา เกิดการบิดเบือนทางอารมณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็รสนิยมทาง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของเขาไปนั่นเอง นี่ก็คือความเป็นจักรพรรดินะคะ โอ้ยตายตายค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะ สนมคนนี้ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนั้นก็คือนั่นแหละก็คือต้องตายไปนะคะ เป็นอยู่ท่ามกลางของการเป็นเหยื่อของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่างคนสองคนในที่สุดนะคะ ซึ่งในนิยายคือระหว่างอืมระหว่างตัวละครจักรพรรดิกับหลงอีตีนั่นเองค่ะ คือพวกที่เป็นใหญ่เนี่ยนะคะ มักจะไม่เห็นชีวิตของผู้บริสุทธิ์ที่แบบเออเหมือนกับแบบยอมให้ตายไปง่ายๆ หรือไม่ก็ต้องกำจัดให้ตายไปง่ายๆเลยนะคะ คือ คือสุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้คำนึงถึงผู้บริสุทธิ์ จะคำนึงถึงแต่อำนาจของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ทุกตัวละครก็ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตนเองนั่นเองค่ะ ส่วนในส่วนของละครนั้นนะคะ เราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะมีเรื่องราวที่กล่าวไปถึงไหม เพราะถ้าพูดถึงว่าจะให้เออคือในในละครน่ะเขาให้ตัวละครของพระสนมเว่ยนั้นเป็นพี่สาวของพระเอกนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่านะคะให้เป็นหลงอี้ตี้เนี่ยที่ส่งคนเข้าไปฆ่าเหมือนใน เหมือนในนวนิยายต้นฉบับนะคะ มันจะทำให้การเข้ามาอยู่ทีมเดียวกันของพระเอกกับเผยเหยียนเนี่ยมีปัญหาได้ในส่วนของบทละครเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่า หรืออาจจะทำเป็นแค่ว่าโอเค ในเมื่อพี่สาวของพระเอกในละครนั้นคลอดแล้วไม่ผ่านก็คือคลอดไม่ออกแล้วเสียชีวิตไปก็ให้เป็นการเสียชีวิตไปณจุดนั้นก็คือตายไปแล้วก็ตายไปเลย ไม่ต้องมีการเอาพล็อตเรื่องในเรื่องของหลงอีตี้นั้นแบบส่งคนเข้ามาฆ่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องมีนะคะ ก็เออ ก็ถือได้ว่ามันก็ไปได้เหมือนกันสำหรับบทละครนะคะ ก็ต้องมาดูไปพร้อมๆกัน แต่ว่าในนิยายหวานก็เล่าให้ฟังว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องธารธารารักนิรันดร์เป็นเพื่อนกันนะคะ หวานลาไปก่อนนะสำหรับ episode นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ